เศรษฐกิจติดดาววันนี้ยังคงเกี่ยวข้องกับงานลอยกระทงนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกมีชาวบ้านและก็กรรมการวัดเขามาร่วมมือกันครับทำเป็นข้าวหลามอบถังขายกันในช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์จะเอาไปพัฒนาวัดไปดูครับ
ชาวบ้านกรรมการวัดและพระสงฆ์วัดปากพิงตะวันตกหมู่สองตำบลงิ้วงามอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกช่วยกันเผาข้าวหลามเพื่อจำหน่ายให้ประชาชนทั่วไปในช่วงเทศกาลลอยกระทงเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านช่วยกันทำอย่างต่อเนื่องสืบสานงานประเพณีลอยกระทงมาช้านานโดยชาวบ้านที่มาช่วยงานไม่คิดค่าแรงเงินจากการขายข้าวหลามส่งเข้าพัฒนาวัดทั้งหมดเฉลี่ยตกปีละแสนกว่าบาทค่ะปีนี้ทางวัดไม่ได้จัดงานลอยกระทงเนื่องจากมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้มาลอยกระทงบริเวณแพในแม่น้ำน่านหน้าวัด คณะกรรมการวัดปากพิงตะวันตกบอกว่ากิจกรรมนี้ทางวัดสืบทอดกันมาช้านานกว่า สามสิบ ปีซึ่งจัดขึ้นในช่วง สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง โดยข้าวเหนียวที่จะมาเผาข้าวหลามทั้งหมด สามสิบ ถังแบ่งเผาเป็น สาม วันคือวันละ สิบ ถัง หนึ่งพัน กระบอกค่ะ
ผมปีนี้นี่ทำตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนครับเนี่ย
วันที่สิบแปดถึงยี่สิบสามวันครับ
อืม ครับ อ่าฮะ รูปแบบการทำนี่ทำยังไงบ้างครับเนี่ย
เอ่อปอกมะพร้าวก่อนเรื่อยๆก็บอก แล้วมาขูดมะพร้าวแล้วมาพัน
ครับ อืม
แล้วก็กรอก
อืม
กรอกเสร็จจุกเสร็จนะแล้วก็มาลงถังครับ
ทีนี้ใช้ข้าวเยอะไหมเนี่ย
ผ่านมา สามวันก็สามสิบกว่าถังครับ
สามสิบกว่าถังนะข้าวเหนียวเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
เงินเข้าวัดครับ
ขาย เงินเข้าวัด
ครับ
ราคาข้าวหลามปีนี้จำหน่ายแบบไม่ปอกเปลือกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทถ้าปอกเปลือกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทตลอดทั้งวันมีชาวบ้านมาทยอยซื้อจำนวนมากและทุกวันจะจำหน่ายหมดพอดีกับที่เผาขายค่ะ